เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นระบบจัดการข้อมูลคุณครูนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาทำการ Copy prompt แล้วก็นำไปใส่ไว้ใน agent ของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ แล้วตอนนี้เขาก็ให้เราดูแผนที่เขาได้ออกแบบออกมาให้นะครับผม โอเค ผมก็ให้เขาดำเนินการต่อได้เลยครับ ก็ได้ทำการอัปเดตเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูจัดการข้อมูลของครูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบดูนะครับว่ามีอะไรที่อัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ผมก็เข้ามาที่หน้าเว็บนะ เดี๋ยวขอ refresh หน้าเว็บหนึ่งรอบนะครับก็ไปที่จัดการครู คิดว่าคงจะเหมือนกับจัดการนักเรียนนะครับ ก็คือเพิ่มข้อมูลของครูเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มดูเลยละกันโอเคเริ่มงานสักวันที่ 1ครับก็ทำการเพิ่มสำหรับเมนูจัดการครูเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเพิ่มพวกชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวรวมถึงข้อมูลสำหรับใช้เข้าสู่ระบบด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปนะครับ